ทีนี้ ตอนนี้ผมมีไอ้ AdPrize เนี่ยมีอยู่ อ้าว อะไรวะ มีอยู่84มันเหลือเวลาอยู่20นาที จะทันไหม เป็นการกดลุ้นโชค แต่ละเว็บก็จะมีในรูปแบบที่ต่างกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็น กริด ถ้าไม่ได้ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดป้ายถัดไป เนี่ยผมหา ลองสมัครผมก็ดูตามนี้แหละพอขึ้นมาปุ๊บผม ชอบแบบไหนผมก็จำไว้อยากจะศึกษา แล้วก็ไปเสิร์ชหาใน Google เอาส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้สมัครต่อจากใครหรอก ก็เนี่ยเสี่ยงไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะมี jackpot หรือเปล่า เผื่อโชคดีได้ Golden Member ฟรี1 ปีขึ้นมา จะได้ไม่ต้องเสียเงิน 91 ในการอัปเกรด ช่วยประหยัดได้เยอะ อ้าว ไม่เอาไม่เอา มาให้อะไรอ่ะมีอะไรมาให้อ่ะ Traffic Mutual นี่ผมก็ทำเหมือนกัน ใช่ราคาค่อนแพงอยู่ ราคาค่อนข้างแพงอยู่ อยากจะพูดเก่งๆจังอันนี้ผมก็ทำอยู่ คลิกเซน อันนี้ แล้วก็เขา <coughs> คนทำจริงๆก็จะรายได้ดีอยู่ แต่ว่าเขาทำจากได้จากหลายอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ไอ้ task offer พวกนี้ที่เขาทำกันแล้วผม เรื่องภาษาผมยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ไม่ใช่ภาษาไทยนะภาษาไทยแข็งแรงอยู่นะ อันนี้ก็ทำอยู่อันนี้ค่าคลิกก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ขอ จับ สองเว็บเพื่อเป็นหลักก่อน Neobux กับ Lexius Lexidia ขอจับ2เว็บนี้ขึ้นมา เป็นจริงเป็นจังไปก่อนพวกนั้นก็เข้าไปคลิกพอไม่ให้ user โดนแบนไปโดนตัดไป ก็จะมี เป็นบางเว็บอย่าง Soundbug เนี่ยสามารถทำในสมาร์ทโฟนได้ ซึ่งถ้าเราสมัครแล้วเราก็ไปดูก็ได้ในข้อกำหนดของเขาเขาก็จะมีกำหนดบอกว่า เว็บเขาต้องใช้ อะไรคลิก แต่ว่า <coughs> เป็น Neobux กับ Neobux หลักๆก็คือ คอม ก็คือ เน็ตหนึ่งเส้นได้แค่หนึ่ง user เท่านั้น แล้วก็หนึ่ง user ต่อคอมหนึ่งเครื่อง บ้านท่านมีคอม3เครื่อง4เครื่องใช้เน็ตสายเดียวกัน ก็ต้องให้หนึ่งเครื่อง ที่สำหรับ <coughs> ล็อกอินเข้ามาทำรายการใน Neobux แค่เครื่องเดียว ส่วนกรณีถ้าเกิด คอมเจ๊งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษา กำลังค้นอยู่ว่ายังไงแต่เขาก็มีข้อกำหนดเจ้าหนึ่งเขาบอกว่า อนุญาตให้เปลี่ยนเครื่อง ได้3เครื่องภายใน10วัน นั่นก็คงจะเป็นกรณี คอมเสีย คอมเครื่องหลักที่เราใช้ล็อกอินเข้ามาทำรายการใน เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันเกิด มีปัญหาขึ้นมา เขาคงจะอนุโลมให้ นั่นก็คงต้องศึกษาดูทีว่า ถ้าเจ๊งแล้วเปลี่ยน เครื่องเลยโดยไม่ต้องแจ้งเขาได้ไหม ไอ้นั่นก็ต้องศึกษาดูอีกที คือว่า พยายามศึกษาเรื่องข้อกำหนดข้อบังคับเขาให้ดี ถ้าคิดอยากจะทำยาวๆ อย่าให้ผิดพลาดถ้าเกิดโดนแบนขึ้นมาจะลำบาก ก็ถือเว็บว่าเว็บนี้ ความมั่นคงก็น่าจะโอเคนะเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2008 ไอ้รู้สึกว่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่งแหละชื่อเควินนะเขาทำมาตั้งแต่ปี 2008 และยอดรับของเขาโอ้โหผมเห็นแล้วผม ตะลึงอึ้งๆเลยแหละ แต่ว่าเมื่อ 2008 นะผมยังใช้คอมไม่เป็นเลย ตอนนั้นยังเล่น Play 2อยู่เลย ก่อนก็มีคนมาโพสต์เยอะแยะ งานออนไลน์ทำฟรีไม่ต้องลงทุนโอ้โห เคยมีอยู่รอบหนึ่งมั้ง ให้กรอกชื่อ นามสกุลที่อยู่พร้อมเบอร์โทรแล้วจะติดต่อกลับแต่พักติดต่อกลับมาสนใจไหม ไอ้ความที่ว่าเราอยากได้เพิ่มก็ตอบตกลงไป ก็นัดเข้าไปสัมมนานะตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ถ่อไปอยู่สมุทรสาครวิ่งไปนู่น จำไม่ได้แล้วเลย พอไปถึงปุ๊บก่อนจะเข้าห้องเอาตังค์มาก่อน300ค่าห้องสัมมนาเอ้า ไหนบอกไม่เสีย เมื่อบอกอย่างนู้นอย่างนี้ ก็ยอมจ่ายไปเพื่ออยากจะได้เพิ่ม พอจ่ายแล้วก็ไปนั่ง ก็มาโม้คนนั้นคนนี้เท่านั้นคนนั้นเท่านี้เอาวิดีโอขับแลมโบกินี่ขับปอร์เช่มาโชว์โอ้โหแต่ละคน บางทีก็เอาคนพิการ อาบ้าใบขึ้นไป จูงแขนขึ้นไป รับรางวัล หนึ่งวันเต็มๆแล้วทีนี้พอพูดปุ๊บเป็นระบบ ที่ต้องเซตก็จะมีระบบ ก็เหมือนกับ ก็เป็นระบบเดียวกัน มันมีทุกที่นะครับถ้าเป็นระบบเครือข่ายอันนี้บางนี่ก็เป็นเครือข่ายเหมือนกันแต่ว่า มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราหาคนไม่เก่งเขาก็มี คนมาให้เราเช่า ซึ่งถ้าเราอยากจะได้รายเรามีรายได้เพิ่มเราก็ ต้องยอมที่จะเช่าแล้วเกิดเราหา downline หา direct โดยตรงจากตัวเองไม่ได้ เราก็จะได้ค่าคลิก จากเขา ให้ได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่รู้สึกว่ามันมีข้อกำหนดอยู่แล้วแหละในแต่ละเว็บไซต์ว่าเราจะรับได้ยังไง ได้เท่าไหร่ได้จากไหนได้แบบไหนและต้องทำยังไงถึงจะได้ ไอ้ตรงนั้นน่ะ เขาก็จะมีอธิบายให้ แล้วที่สำคัญ 4,000 กว่า user นะ ใน Neobux เนี่ย คนไทยเราอ่ะ เอามาดูในฟอรัมและ 4,000 กว่าคน เยอะ รู้สึกว่าจะเป็นอยู่ รู้สึกจะเป็นแถวยุโรปอะ กดเข้าไป เกือบแสน ก็จัดว่าความน่าเชื่อถืออยู่ที่ระดับหนึ่ง แต่เขาก็เป็น เว็บ PTC ที่ค่อนข้างจะ มั่นคงเนี่ย ซึ่งกับคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ ก็คงจะการันตีอะไรให้ไม่ได้เท่าที่ควร ก็คงต้องให้ ผู้ที่เขาทำก่อนที่เขาทำมานาน เขามาแนะนำว่าต้องทำยังไง ซึ่งก็มี มากมายหลายเจ้าที่มาทำ <coughs> รีวิวเกี่ยวกับการหาเงินจาก เว็บ PTC ที่ชื่อว่า Neobux หลายท่านพอสมควร ก็จะให้ความรู้กัน ในแนวทางเดียวกัน แต่วิธีการของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งผมก็จะ อธิบายจะพูดแบบที่ผมทำอยู่ ส่วนแบบที่ เขาทำอยู่ นั่นผมก็จะไม่ขอพูดเพราะว่าเขาก็พูดไปแล้วนี่ ผมก็ศึกษาวิธีจากเขาแล้วก็เอามาทำเอง ซึ่งมันก็เป็นทำเหมือนกันแนวทางเดียวกัน ง่ายๆล็อกอินเข้ามา ปุ๊บมีป้ายให้คลิกคลิกคลิกตามเวลาตามกำหนดเสร็จจบ มีป้ายลุ้นโชคมาก็คลิกถ้าไม่ว่างก็ไม่คลิก ถ้าขี้เกียจก็ไม่คลิก ก็แค่นั้น โอ้โหเสียง กี่ป้ายแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเข้ามาสักจึงเดียวเลย โห ใจคอจะไม่โชคดีกับชาวเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามั่งหรือไงเนี่ย รางวัลข้างเคียงก็ได้ เลขขายสองตัวก็ดีเอ้ยไม่ใช่มันคนละ มันคนละอย่างกันเนี่ย นี่ครับจะเป็น top เลกิตแอนด์เพจจิ้ง PTC Site ใครอ่านออกก็อ่านเอานะครับ ผมอ่านได้เป็นบางคำ ตอนนี้เว็บที่ผมทำอยู่ก็จะมีติดอยู่1 2 3 4 5 5เว็บ ที่ผมทำอยู่ก็ติดอันดับอยู่ บางเว็บก็ดูเหมือน เว็บนี้ผมก็ เป็นสมาชิกอยู่ บางเว็บ ก็ดูเหมือนจะแรงแต่ตอนแรก พักหลังมาเพื่อนๆก็เงียบกันไป ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ดูจากการคำนวณมั่ง บางเว็บก็คำนวณยาก ว่า Neobux นี่คำนวณรู้สึกจะคำนวณง่ายกว่าเพื่อน ว่าเขามีกำหนดตายตัวให้เรา ไอเว็บไออเล็กเซียน่ะผม ยังมีปัญหาเรื่องการคำนวณเลย เพราะว่าหลักๆของว่าเขาไม่มีป้ายหลัก แต่ Neobux มีป้ายหลักให้เลย ก็หวังว่าถ้าเขาอยู่ยาวผมก็จะอยู่ยาวกับเขาอย่างนี้แหละ ไม่ไปไหน แต่ว่าขอให้พึงจำไว้ว่า ถ้าเกิดใครทำรายได้ที่ได้มา ก็อย่าได้เพลินกับมัน ให้แบ่ง มันเก็บไว้สักส่วน1 ใน 3 เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเกิดเขา ถึงจุดที่ว่าเขาได้กำไร มากมาย พอที่เขาจะ หยุดทำแบบนี้ หรือเขาเปลี่ยน ผู้บริหารใหม่ แล้วเกิดมีปัญหา เราจะได้ มีเงินสำรองจากส่วนนี้ ไว้ไม่ต้องลำบาก จนป่านนี้ยังไม่มีมาให้ สัก jackpot เลย ใช้เวลาคลิกไม่นานหรอกครับ แต่ว่าใช้เวลาเสี่ยงโชคนี่ ค่อนข้างจะพอสมควรอยู่ เว็บนี้ผมก็ทำอยู่ลงทุนไป7 เหรียญ ซื้อ ไปเช่า referral อยู่10 ท่าน ตอนนี้ยอดก็อยู่ที่ 0.8 นั่นก็คือผมปล่อยไปเรื่อยๆยังไม่ได้ไป คิดว่าจะไปจริงจัง อะไร ว่ายังไม่อยากจะไปทุ่มทุนให้กับหลายๆเว็บ ทำไว้สัก2เว็บ3เว็บก็ดีเผื่อเหลือเผื่อขาด ถ้ามันไปได้สวยมันโอก็สมมุติว่าเว็บนี้ได้2เว็บนั้นได้2เว็บนู้นได้2ก็ ถึงมันจะน้อยสำหรับ1เว็บแต่ถ้าเกิด3เว็บรวมกันใช้เวลาไม่มาก มันก็ พอได้อยู่ จ่ายค่าไฟค่าน้ำช่วยแบ่งเบาภาระ รายได้ตัวเอง ขึ้นมาบ้าง บางครั้ง ผมจะไม่โพสต์หรอกว่า รวยด้วยนั่นรวยด้วยนี่ มันจะเหมือนเวอร์ไปแต่คนเขาทำแล้วรวยมันก็มีก็จริง แต่คำนั้นผมก็คงจะไม่ใช้ <laughs> มันจะดูเวอร์ ดีไม่ดีจะโดนด่า หาว่าไร้สาระบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง เขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อเท่านั้นสำหรับคนบางคน ก็อย่าไปเถียงอย่าไปดันปล่อยเขาไป เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆเมื่อเราทำได้ทำสำเร็จมีประสบความสำเร็จมีผลลัพธ์ออกมาในทางที่ดี นั่นเขาก็จะมองเอง ว่าเออจริง หรือถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เขาก็จะตำหนิเราไม่ได้ ก็อะไรว่าชวนมาแล้วจะมาทำด้วยแล้วเป็นแบบนี้อ้าว ว่าแต่คนอื่นเลยขนาด ตัวเราเองยังเถียงกันยังตัวเราเองยังเถียงเราเองเลย ไม่ต้องไปเถียงกับใครอ่ะ โอ้91 S point S price อ่ะ91 S price ไร้วี่แวว รางวัล งั้นก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ ก็มีคนทำมาเยอะแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ทำในแนวทางของผมมันก็คงไม่ซ้ำใคร ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2.215 แล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวงั้นไหนๆก็ ไป ดูอีกเว็บเลยแล้วกัน แป๊บ อันนี้ต้องพิมพ์ให้เป๊ะ พิมพ์ไม่เป๊ะมันเข้าไม่ได้ เว็บนี้จะ ลงทุนเยอะกว่า Neobux หน่อย 10 เหรียญ 2.1821 2.18 ป้าย เมื่อเช้าป้ายพวกนี้หายไม่มีให้คลิกเลย ช้าจังวะ เว็บนี้ช่วงแรกก็ดูเหมือนจะพุ่งแรงพุ่งดีแต่ เทียบกับ Neobux แล้วเว็บนี้จะใช้ทุนค่อนข้างเยอะ ใช้ทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้ว ในฟอรัมรู้สึกจะมาโพสต์เรื่องการขาดทุน กำไรกัน บ่อยละช่วงนี้ ถ้าไม่ลงทุนถ้าไม่โลภอ่ะ เอาง่ายๆภาษาบ้านๆเลยถ้าไม่โลภอ่ะ มันก็จะไม่ทำให้เกิดการความกังวลสักเท่าไหร่ แต่ผมลงทุนไป45เหรียญก็ มันก็มีความกังวลบ้างถ้าเกิดไม่ได้จะบอกลูกบอกเมียว่ายังไง นี้ง่ายๆจำไว้เลยว่าการลงทุนเนี่ย มันมาพร้อมกับความเสี่ยง ลงทุนจะทำอะไรมันก็มีความเสี่ยง ในตัวของมัน ค้าขายเสี่ยงที่จะขายไม่ได้ ลงทุนแบบนี้เสี่ยงอะไร เสี่ยงกับ เมื่อไหร่เว็บเขาเกิดมีปัญหา อันนี้ก็มีครับลุ้นโชคเหมือนกัน10เหรียญ ผมกดไปแล้ว8เอามานั่งกด ทั้งหมด ก็พอๆกับ Neobux เมื่อกี้นะครับ แล้วทีนี้ มัน reset เวลา 7 โมง ส่วน Neobux ของผม reset เวลา 8 โมง 3 นาทีก็คือช่วงนี้ ก็ต้องเข้ามาคลิกบูนี่รู้สึกว่าผมก็คลิกบูนี่ก็ทำอยู่ จะเป็นเจ้าเดียวกันนะเขานี่แหละเพราะพอ เราโอนเงินเข้ามาทำรายการมันจะขึ้นเป็นจ่ายให้คลิกบู โอเคครับ หลักๆก็มีแค่นี้แหละ นี่2เหรียญ ยอด 5เหรียญถึงให้เบิกได้ วันนี้ผมก็จะได้ referral ฟรีอีก10ท่าน ก็จะบวกกับของเก่าที่เรามีอีก120ก็จะเป็น131 rated referral ตอนนี้ซึ่งวันนี้ก็ยังกดกันไม่เต็มที่เท่าที่ควร เขาพวกเขาคำนวณกำไรได้มากเสียน้อยเขาดูกันตรงนี้ AVG เนี่ย ถ้าต่ำกว่า6ต่ำกว่า8จะกลายเป็นขาดทุน บางคนก็8บางคนก็7อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะ คิดพิจารณายังไง ส่วนความคิดของผมว่ามันเป็นเพราะอะไรผมก็จะไม่พูด ก็แล้วกัน สำหรับ <coughs> ถ้าเป็นรายได้เสริมอ่ะ ไม่ต้องลงทุนมาก มันก็จะโอเค คิดว่าถ้าจะทุ่มทุนกับมัน ก็ต้อง ทำใจที่ยอมรับความเสี่ยง โอเคครับ สวัสดีครับ